เอาเราก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมNUTNGaนะครับแล้ววันนี้เราอยู่กันในเกม theforge กันเช่นเคยเลยนะครับ วันนี้ครับผมจะมาแจก trick สำหรับผู้เล่นหน้าใหม่นะซึ่งมีน้องๆหลายคนเนี่ย ถามกันเข้ามาเยอะมากๆนะครับ ว่าพี่ครับผมมาเล่นตอนนี้จะเล่นทันไหมพี่ครับผมมาเล่นตอนนี้จะตามผู้เล่นที่เล่นมาก่อนหน้านี้ได้ไหมซึ่งตรงนี้ผมตอบเลยว่าได้แน่นอนนะครับ เพราะว่าผมมีทริคมาให้แล้ว ผมรับประกันเลยเล่นไม่เกิน 3 วันตามผู้เล่นที่เล่นมาก่อนหน้านี้ ทันแน่นอน เพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วนะครับ ตัวเกมเนี่ยเปิดยังไม่ถึง 1 อาทิตย์เลยนะครับเราเพิ่งมาบูมเมื่อวานซืนนี้เองนะครับ เพราะว่าผมเล่นตั้งแต่วันแรกที่ตัวเกมเปิดคนเล่นเนี่ยเล่นประมาณหมื่นต้นๆเองไม่ถึงหมื่นก็มีนะครับ แต่มันเพิ่งจะมาบูมเมื่อประมาณเสาร์อาทิตย์นี้แหละนะครับที่ผู้เล่นเนี่ยดีดขึ้นไปถึงหลักแสนสองแสนนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วคนที่ตามมาเล่นผมตอบตรงนี้เลยว่าดูคลิปนี้จบ เล่นเป็นตามทันแน่นอนนะครับ ผมรวมทริคมาให้หมดแล้ว และเมื่ออยากรับชมแล้วนะครับ อย่าลืมกด Like กดแชร์กด Subscribe แล้วไปรับชมกันเลยครับผม Let's go
強くなれる理由をした。僕を連れて進め。どうしたって消せない今も止まれない今も誰かもために強くなれるなら何度でも立ち上がれ。
โอเคครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปเริ่มกันนะครับ จะต้องรู้ถึงสิ่งที่เราควรทำก่อน อันดับ 1 2 3 ควรทำอะไรยังไงบ้างนะครับ ก็อย่างแรกเลยสิ่งที่คุณต้องทำนะครับ ก็คือนั่นคือการรับ quest การรับ quest เนี่ยมันมีผลมากๆนะครับ เพราะว่ามันจะได้ทั้งเจ้าตัวหลอดเลเวลตรงนี้นะครับ นี่เลยที่ผมเวล 90 อยู่ตอนนี้นะครับ quest เนี่ยจะให้เวลกับเราเยอะมากๆ และเป็นเงินด้วยได้เงินด้วยนะครับ ทุกครั้งที่ quest เสร็จเราก็จะได้เงินด้วย และได้เยอะมากๆเช่นเดียวกันนะครับ โดยที่เริ่มมาเราจะต้องไปตัวรับ quest ตัวแรกเลยนะที่เมือง 2 ตัวเมืองแรกผมขอข้ามเลยนะ เพราะว่าเมืองแรก quest มันจะเป็นเส้นตรงอยู่แล้วนะครับ ไปคุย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 ได้ portal warp มาที่นี่อะไรอย่างเงี้ย นั่นคือตัวเกมมันชี้ให้ แต่ที่เมือง 2 พอมาถึงเขาไม่ชี้อะไรให้เราเลย คุณจะต้องมาหาด้วยตัวเอง สิ่งแรกที่ผมจะให้คุณทำนั่นก็คือไปคุยกับเจ้าตัวโมโลเซนเซนะครับ หรือว่า quest ที่เขาจะให้เรามาหาโมโลเซนเซที่นี่นะครับ แล้วทำการคุย คุยครั้งแรกเนี่ยมันจะเป็นการเสร็จ quest แต่หลังจากนั้นเนี่ยทุกคนจะไม่รู้เว้ยว่ามันสามารถคุยซ้ำได้อีก เพื่อขอรับ quest จากเจ้าตัวโมโลเซนเซแล้วมันจะเป็น quest ยาวต่อเนื่องที่จะได้ทั้ง EXP ทั้งเงินที่เยอะแบบมหาศาลเลยนะครับอ่ะสมมุติว่าคุณจบ quest แล้วนะครับ ให้ทำการคุยกับโมโรเซนเซอีกครั้งหนึ่ง และถ้าผมจำไม่ผิดเลือกหัวข้อที่ เราจะถามเขาว่า do you need help อ่ะมีอะไรให้ช่วยไหม นั่นแหละมันจะเป็นการรับ quest ผมจำไม่ได้แล้วว่าต้องเลือกอันไหน แต่ลองกดให้ครบทุกอันดูเดี๋ยวก็จะได้ quest มา อย่างตัวผมที่เล่นมาจนเวล 90 ปัจจุบันถึง quest เซนเซโมโล final คือ quest สุดท้ายแล้วทำยากมากๆนะครับ นี่ผมเล่นจนถึงนี่แล้วนะครับอ่ะนี่คือจุดที่1นะครับ จุดต่อมานะครับ จุดรับ quest จุดต่อมาที่โอ้โหพลาดไม่ได้เลย นั่นก็คือกัปตันโลแวน แต่ตัวนี้อาจจะต้องไม่ต้องสอนหรือเปล่า น่าจะมีคนรู้กันอยู่แล้วนะครับ นี่เลย กัปตันโลแวนนะเจ้าตัวนี้เลย ผมทำจนครบหมดแล้ว ผมบอกเลยว่าได้เงินเยอะมากๆ เวลเยอะมากๆนะครับ แล้ว quest เป็น quest ยาวแบบต่อเนื่องด้วย ซึ่งหลายๆคนเนี่ยจะมีปัญหาอยู่ที่ว่าพี่ครับ ไอตัว quest phase 3ของกัปตันโลแวนอ่ะผมตอบให้ตรงนี้เลย ที่มันจะเขียนว่า Bring Eye Ore ใช่ไหมBring Eye One Ore อะไรสักอย่าง นั่นก็คือตัว quest นะครับ จะให้เราทำการนำแร่ตัวนี้ไปส่งครับแร่ลูกตา พอเราขุดได้แร่ตัวนี้มานะครับ ห้ามใช้เด็ดขาดนะครับ คุณจะต้องเอาแร่เนี่ยกลับมาคุยกับเจ้าตัวนี้จะเป็นการส่ง quest แล้วเพื่อไปสู่ phase อะไร quest phase ต่อไป นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะ บอกให้ในคลิปนี้เลยอย่ากดข้ามนะครับ จะได้ไม่งงนะ ต่อมายังไม่จบนะครับ มันยังมี quest ที่เราสามารถรับกับคนคนนี้ได้ด้วย ถ้าผมจำไม่ผิดนะ รับได้ด้วยนะ แล้วก็จะมีนี่อีกนะครับ ตะเกียง lantern 350จำเป็นนะครับ ซื้อเลย มันจะเป็นการเปิดปิดไฟนะ นี่ ทำให้สว่างขึ้นนะครับจำเป็นมาก และยังไม่จบ มันยังจะมี quest ตรงนี้ให้รับได้อีก โอ้โห จุดรับ quest ที่นี่มัน ค่อนข้างเบิ่มเบิ่มอันนี้นี่ ตัวนี้เลย นะครับ เราสามารถรับ quest กับเขาได้ แล้วถ้าจำไม่ผิดรับได้ทุกวันด้วยนะฮะ นี่ what do you need ให้เลือกข้อ2นะครับ นี่เขาจะให้ quest เรามา มันจะเป็น เหมือน quest daily คุณทำได้ทุกวัน ได้เงินได้เวลนะครับ อันนี้ เลือกอันนี้ เฮ้ย เลือกอันแรก แป๊บนึง เห็นไหมก็จะได้มาละเอ้ยไม่ใช่นี้ นี่ นี่ quest นี้ เขาจะบอกเลยว่า Kill Elite Skeleton Kill Elite Dead Axe Buzzing Slime Kill Reaper เนี่ย quest เนี้ยก็จะได้ทั้งเวลแล้วก็ได้ทั้งเงินนะครับ ซึ่งแน่นอน เราเป็น newbie อาจจะยังทำไม่ไหว อาจจะต้องไปหาเพื่อนหาคนช่วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือถ้าเกิดเหลี่ยมๆหน่อยนะ ลงไปปุ๊บเห็นใครตีอยู่วิ่งไปแตะทีเดียว ไม่ต้องตีเพิ่มเลยนะ ฮิตเดียวเท่านั้นคุณได้ damage แล้วได้ quest เลย ถ้ามอนตัวนั้นตาย นี่แหละคือสูตรของผู้เล่นใหม่นะครับก็จบไปแล้วสำหรับ trick แรกเรื่อง quest อันนี้สำคัญมากหลายๆคนมองข้ามหลายๆคนไม่รู้นะครับอ่ะต่อมาทำยังไงล่ะเป็นผู้เล่นใหม่อยากจะตามผู้เล่นเก่าทันนะครับผมสอนหา pickaxe ไปแล้วใครยังผมสอนเลือก pickaxe ไปแล้วใครยังไม่ได้ดูไปดูนะครับต่อมาสิ่งที่2ที่คุณควรรู้นั่นก็คือ loop ในการฟาร์มแร่โลก2ที่ไหนดีที่สุดโอ้โหแต่ถ้าคลิปนี้ออกไปแล้วก็ผมว่ามันอาจจะไม่เขาเรียกอะไรไม่ส่วนตัวแล้วนะครับเพราะว่ามันจะเป็นจุดที่ผู้เล่นกลางเกมก่อนที่จะไป late game ก่อนที่จะลงไปไอตัวจุดขุดแร่ลาวาเนี่ยอยู่กันซึ่งก่อนหน้านี้คนอยู่ตรงนี้น้อยมากแต่หลังจากที่คลิปผมลงเนี่ยผมคิดว่าคนน่าจะเริ่มเยอะแล้วนะครับตามมาเลยนะหลายๆคนอาจจะไม่รู้จุดนี้นะครับหลังจากเข้ามาใช่ไหมให้เราวิ่งตามผมมาได้เลยนะหันหน้าออกมาซ้ายนิดนึงนะครับนี่เลย เห็นไหมแร่เต็มเลยฮะ แต่นี่ยังไม่ถือว่าเยอะนะมันจะมีที่ที่เยอะกว่านี้ให้ตามผมลงมาอย่าลืมเปิดไฟด้วย จะได้สว่างนะครับ นี่เลยครับในถ้ำนี้โอ้โหทีเด็ดเลยเนี่ยแร่มันจะอยู่2ก้อนเนี่ยเยอะมากเห็นป่ะ เนี่ยจะอยู่2ก้อนเยอะมากครับเนี่ยเห็นไหม ดูดิ เนี่ย ติดกันเลยครับและนี่คือจุดขุดแร่ที่ดีที่สุดในเกมแล้วแถมมีมอนให้ฟาร์มด้วยนะแต่นั่นแหละครับความยากของผู้เล่นเริ่มต้นก็คือจะโดนไอมอนพวกนี้ตีนะซึ่งคุณก็จะต้องมีอาวุธดีๆเหมือนกันนะครับเดี๋ยวไว้ผมสอน craft อาวุธในคลิปหน้าแล้วกันนะเนี่ยเห็นป่ะ แร่เบิ่มเลยได้เห็นไหมฮะไม่มีใครแย่งคุณเลย นะครับนี่เลยครับเนี่ยแล้วคุณก็วิ่ง loop เป็นวงกลมได้เลยเห็นป่ะ เนี่ยวิ่งวน loop เป็นวงกลมเนี่ยอย่างนี้ได้เลยครับผม นี่เลยครับจุดขุดแร่ที่ดีที่สุดในเกมแล้วนะมันถ้าเกิดคุณมาอยู่ตรงนี้แป๊บเดียวครับคุณมีเงินแล้วก็ไปซื้อ pickaxe 120,000ตามผู้เล่นที่เล่นมาก่อนหน้านี้ทันแล้วนะครับ เพราะเกมเนี้ยตามทันไม่ทันมันวัดแค่ที่ขุดเลยนะถ้าเกิดคุณไปจบที่ตัว120,000ปุ๊บนั่นก็เท่ากับคุณ end game แล้วระดับหนึ่งที่เหลือก็แค่ฟาร์มเงินรออัปเดตหน้าเปลี่ยนที่ขุด แค่นี้เองนะครับ เป็นยังไง trick ของผมเป็นยังไงฮะ เนี่ย แล้วใครที่บอกเอ้ยมอนตัวนั้นตัวนี้อยู่ไหนเนี่ยมันอยู่ในนี้หมดเลยเนี่ยไอ dead axe skeleton ก็อยู่นี่เห็นไหม axe skeleton ธรรมดาก็อยู่นี่ อยู่นี่หมดเลยถ้ามีคำว่า elite ก็คือต้องไปโลกลาวาแค่นั้นเองนะครับในนี้มีมอนแทบทุกอย่างเลย นะครับในการทำ quest ในการตีมอนนะครับเนี่ยเห็นปะ แค่มันแบบอยู่ใกล้กัน easy เลยนะครับเนี่ยขุด1ได้ถึง2นะ และสิ่งสุดท้ายที่ผมไม่เคยบอกที่ไหนมาก่อนและผมมั่นใจมากๆว่า 90% ไม่มีใครรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ ฟรี auto click เอาแล้วเอ้ยพี่ฟรี auto click คืออะไรอ่ะ มันก็มีฟรีอยู่แล้วไม่ใช่หรอเนี่ย พี่ก็โหลดมาใช้เนี่ยไหน เนี่ยใช่ไหมแล้วพี่ก็กดอะไร F6 ก็ฟรีไม่ใช่หรอพี่โอ้ย พี่จะบอกว่าพี่มี auto click ที่โหดกว่านั้นน้องๆจะเชื่อไหมฮะ อยากรู้หรือเปล่า อยากรู้กด Like กันเยอะๆนะครับแล้ว trick ดีๆผมจะมาแจกอีก การที่คุณจะเป็นหัวแถวได้เนี่ยคุณจะต้อง ไม่ลำบากจนเกินไปทำไมฮะรู้ไหม ผมสามารถใช้ auto click และสามารถพับไปดู YouTube ได้ด้วยอ่ะ เป็นยังไง อิจฉาผมหรือยังอ่ะเอาแล้วเอ้ยพี่คืออะไรวะนี่ฮะกำลังจะสอนใจเย็นขอเขาเรียกว่าขอพูดเยอะนิดนึงนะพอดีสูตรนี้ไปได้มาจากน้อง FC แล้วต้องยกเครดิตให้กับน้อง FC คนในไลฟ์เมื่อวานอันนี้กราบขอบพระคุณออกคลิปเลยแล้วกันนะแต่ผมจำชื่อน้องไม่ได้แล้วขอโทษด้วยนะครับอ่ะโอเคสูตรของผมนะครับนั่นก็คือการกดคลิกซ้ายค้างนะครับแล้วกด ESC ขึ้นมา ปล่อยคลิกซ้ายนะครับอ่ะตอนนี้มือผมไม่ได้จับอะไรแล้วแล้วกด ESC อีกทีหนึ่ง ตัวผมจะขุดแร่นี้อัตโนมัติ จบเลยแล้วคุณสามารถเดินได้ เดินไปขุดได้เลย โดยไม่ต้องเอาออก แดดได้ด้วยแต่ห้ามกดคลิกซ้ายซ้ำแค่นั้นเองแต่ถ้าคุณจะหยุดการกระทำนี้ก็แค่กดคลิกซ้ายซ้ำแต่ความพิเศษอยู่ที่อะไรรู้ไหมฮะอันนี้โชว์เลยนะผมจะกด ปุ่ม Windows ขึ้นมา เปิด Google ขึ้นมา <laughs> โชว์เลยนี่กูดู YouTube ด้วย กูดู YouTube ด้วยดิเดี๋ยวกูดูช่องNUTNGaเลยดิช่องดีเนี่ยโอ้โห
เอาแล้วก็ต้องขอ
เอ้ยเขินไม่อยากฟังเสียงตัวเองนี่เลยผมเอ้ยคลิปดีผมดูเลยอ่ะ แม่งเอ้ยขอโทษครับผมไม่มี YouTube Premium ท่านผู้ชมฮะในขณะที่ผมกำลังดู YouTube เพลินๆอยู่ ตัวผมขุดแร่ครับอ๋อแร่แตกแล้วเหรอ โอเคเปลี่ยนลูกต่อไป แล้วผมก็กลับมาดูแต่นึกภาพออกไหมว่าน้องๆที่ยังไม่ได้มีที่ขุดระดับพี่อ่ะ น้องๆก็จำเป็นที่จะต้องอยู่แร่ตรงนี้นานคุณก็สามารถดู YouTube ได้เกือบนาทีนึงอ่ะแล้วก็ค่อยอ๋อเปลี่ยนจุดขุดแร่หรือไม่ฉบับคนขี้เกียจเลยก็ ขุดทิ้งไว้เลย แล้วค่อยเปิดกลับมาดูแบบเนี่ยเอ้ยโหคลิปนั้นง่ะ20 นาทีไว้หาความรู้ก่อนขุดแร่ทิ้งเอาไว้ เป็นยังไง เนี่ยมันขุดให้ครับมันขุดต่อนะ เป็นยังไงฮะแค่นี้คุณก็ได้เป็นหัวแถวแล้วครับผม ไม่เหนื่อยไม่เมื่อยเป็นไง โอ้โหเรียกผมว่าเทพNUTNGaเดี๋ยวนี้นะครับ <laughs> อ่ะโอเคสำหรับทริคของผมก็ประมาณนี้เลยนะครับคิดว่าน่าจะ ครบถ้วนกระบวนท่าแล้วนะครับที่เหลือก็น่าจะเป็นสูตรการหาเงิน สูตรการหาเงินเนี่ยจริงๆผมก็อยากจะรวมให้ในคลิปนี้แหละแต่ว่าขอแยกแล้วกันเพราะว่า ผมไม่มีแร่จะโชว์ด้วยนะ งั้นเอาไปแค่นี้ก่อนนะครับทริคในการ ฟาร์มของผมที่ดีที่สบายที่สุดแล้วในโลกนี้นะครับสำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมที่จะกด Like กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องNUTNGaกันด้วยนะครับ กด Like กันเยอะๆนะนี่เห็นไหมรู้อะไรดีๆไม่เคยกักเลยนะครับแบ่งตลอดนะครับโอเคเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย